โอเคก็สวัสดีทุกคนด้วยนะแล้ววันนี้ก็มาอยู่เกมเลยแคทก่อนอื่นเลยนะขอบคุณ fan art ทุกคนนะที่ส่งเข้ามาใน Discord ด้วยนั่นเองนะสำหรับใครที่อยากส่ง fan art นะฮะก็สามารถส่งได้ที่ Discord เลย ก็กลับมาอยู่กับในช่วง เซตนี้โหดหรือไม่อีกแล้วนะฮะซึ่งห่างหายไปนานก็สำหรับในวันนี้ Uber ที่ผมจะหยิบมารีวิวนั่นก็คือ Uber จากกาชาMola Mola Survive นั่นเองนะฮะซึ่งจะเป็นกาชา collab มาดูกันนะว่ามันจะโหดมากแค่ไหน ซึ่งแน่นอนนะฮะ Uber ของเซตนี้นะฮะมีตัวเดียวเท่านั้นนะฮะฟังไม่ผิดตัวเดียวเน้นๆนะฮะสำหรับ กาชาเซตนี้โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะฮะว่าเป็นตัวอะไรโอเคสำหรับไอ้เจ้า Mola Mola ที่จะเข้าในเร็วๆนี้นะฮะก็จะเป็น Uber ที่ไม่มี skill <laughs> ฟังไม่ผิดนะไม่มี skill นะฮะ นี่เลยนะฮะอ้าวทั้งร่างแรกและร่างสองไม่มี skill นะฮะโอเค อีโวกันเลย ใช้ 5 ผลไม้รุ้งนะฮะในการอีโว มาแล้วชวิง <laughs> โอ้โหไฟท่วมเลย Master of the อะไรนะ Pacific เออ <laughs> ก็บอกได้เลยว่าเป็น Uber ที่ผมไม่ได้หยิบมาใช้เลยนะฮะ เอาไว้ประดับเครื่องเฉยๆ โอเค เห็นอย่างนี้แล้วทุกคนอาจจะคิดว่ามันน่าจะตีแรงแน่ๆเลยนะฮะ ไม่มี skill อย่างนี้มันต้องโหดมากแน่ๆเลยคำตอบคือผิดฮะ <laughs> เดี๋ยวมาดูกัน status ของเจ้าปลาตัวนี้นะฮะ ก็สำหรับ Mola King นะฮะจะมีเลือดอยู่ที่ 20 ฟังไม่ผิดนะฮะ 20 ในเวลแรกนะฮะ แล้วก็ใน เราก็จะมีพลังโจมตีนะฮะ 3,050 นะฮะ Attack แรงนะฮะ ระยะโจมตีอยู่ที่ 491 นะฮะ ตีไกลมากนะฮะสำหรับเจ้าตัวนี้ แล้วก็ Movement Speed 6 นะฮะ Knockback เพียงแค่ 1 ครั้งนั่นเองนะฮะ ก็บอกเลยว่าเป็น จะว่าไงดีล่ะ เจ้าตัวนี้เป็นตัวที่ผมไม่ได้ใช้แล้วก็ ไม่ค่อยโอเคอ่ะ เออแบบไม่มี skill แล้วมันก็น่าจะโหดขึ้นมาสักนิดนึงนะฮะ damage ก็ไม่ได้เวอร์วังอลังการเท่าไหร่นะสำหรับเจ้าตัวนี้ โอเค แล้วก็ในเลเวลเต็มนะฮะ ก็จะ มีเลือด 750 เอ้ย ไม่ใช่100 170 750 อะไร 170 นั่นเองนะ damage อยู่ที่27,000 นั่นเองนะฮะ ก็ damage ก็ยังไม่แรงเท่าไหร่นะฮะ ถ้าให้เทียบ แต่ระยะการโจมตีนะฮะก็ 551 เลยนั่นเองนะฮะบอกเลยว่าตีไกล สำหรับเจ้าตัวนี้แต่ว่าตีเบาผมเลยไม่ได้หยิบมาใช้Movement Speed 6 นั่นเองนะฮะ knockback แค่ 1 โอ้โห บอกเลยว่าเจ้าปลาตัวนี้ <laughs> โอ้ตีเบามาก แต่ว่าเจ้าตัวนี้นี่เน้นที่ stack นั่นเองนะฮะ เจ้าตัวนี้ก็ มีระยะเวลา recharge ที่ค่อนข้างไวกว่า Uber ตัวอื่นนั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะ เปรียบเทียบให้เลย เดี๋ยวผมเปิด คอมแป๊บหนึ่งนะฮะ โอเค มาสู่เปรียบเทียบกันบ้างนะฮะอ่ะเดี๋ยวผมเอา Twin Star มาก่อนTwin Star นี่เจ้าตัวนี้ผมคิดว่ามันrecharge ไวนะเจ้าตัวนี้ เดี๋ยวมาดูเปรียบเทียบตั้งแต่ damage ก่อน ลืมไปมันจะมีBaby Mola มาให้ด้วยนะฮะเดี๋ยวมาดูกันก่อน Baby Mola ก็จะไม่มี skill เหมือนกันนั่นเองนะฮะอย่างนี้เลยไม่มี skill นะฮะ damage เอ้ย HP 35 damage 11,000นะฮะพลังโจมตีก็ไม่ได้หวือหวานะฮะแต่ระยะโจมตีค่อนข้างไกล ก็คล้ายๆกันกับ King Mola เลยแต่ว่าเวอร์ชันด้อยลงมานิดนึงนะฮะโอเคเดี๋ยวผมจะให้ดูเปรียบเทียบนะฮะ เลือดไม่ต้องไปดูหรอกเลือดมัน <laughs> เลือดต่ำอยู่แล้วนะฮะ136เจอ Shockwave ครั้งหนึ่งไปนี่ก็ตายแล้วนะฮะ ก็ในช่วง normal นะฮะ damage ก็โอเคอยู่นะในช่วงต้นเกม damage โอเคอยู่นะฮะ 60K เนี่ย โอเคอยู่แต่พอเราได้ร่างที่3มาบอกได้เลยว่าไม่ได้ใช้แน่นอน โอเค พอขึ้นร่าง3ครบทุกตัวแล้วดูดิ นะฮะ damage โหดูดิ Can Can Cat 38K อันนี้ใช้ค่า cost น้อยกว่าไอ้เจ้า Uber ตัวนี้อีกนะ เอาจริง นะฮะ damage แซงขึ้นมาแล้วขนาดไอ้เจ้า Can Can Cat นี่เป็น super rare นะยังไม่ใช่ Uber ยัง damage แรงกว่าเลยนะฮะ ก็ระยะโจมตีก็แน่นอนนะฮะเจ้าตัวนี้ตัวตีใกล้นะก็ตีระยะมันก็ไม่ได้ไกลมาก220นะฮะ knockback 5ครั้งอันนี้ knockback 1 knockback 1 2ตัวเลยนะฮะตัว collab speed ก็ น้อยน้อยน้อยอยู่นะ6แต่ก็ speed เร็วไปก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะครับเพราะว่าเจ้าตัวนี้เป็นตัวตีไกล ก็ DPS นะ 2,500 DPS ก็คือ Damage per second นั่นเองนะก็คือเขาจะเอา Damage ที่ทำได้กับ วินาทีเอามาเฉลี่ยกันนะฮะก็เป็น Damage เฉลี่ยนั่นเอง ก็จะเป็น Area Attack นะฮะอันนี้อาจจะเป็น Single Attack แต่เจ้าตัวนี้ผมคิดว่าดีกว่า <laughs> เจ้า Super Rare เนี่ยไอแคนแคนเนี่ย ก็ มาดูที่ respawn ดีกว่านะฮะ เวลาระยะเวลาในการ recharge นะฮะ Mola ไอเจ้าตัวนี้นะฮะ Mola King ก็มี ระยะเวลา recharge น้อยกว่า เอ้ยมากกว่า Twin Star อีกนะฮะ Twin Star นี่ผมคิดว่าเป็น Uber ที่ recharge เร็วแล้วนะ ฮะถ้าเทียบกับค่า cost ถ้าไม่รวมไอ้เจ้าจิโซนะที่มันมีค่า cost น้อยๆ เรียกเร็วๆนะฮะ ผมว่าเจ้าตัวนี้ recharge ไวสุดละไอ้ Twin Star เนี่ย เพราะว่ามันใช้ค่า cost 3,900เลยนั่นเองนะ ใช้ค่า cost เยอะ แต่ว่า recharge เร็วนะฮะสำหรับเจ้าตัวนี้ ก็ยังสู้ไม่ได้กับ Twin Star นะฮะไอ้เจ้าตัวนี้ ไหนดูดิ damage โอ้โห ขนาด Twin Star ยัง damage มากกว่าเลยนะฮะ Damage DPS อ่ะ 7,000 อ่ะ อันนี้ 2,500 โอ้โห เอาอะไรไปสู้เนี่ย นะฮะ speed 32 อ่ะ โคตรเร็วเลย Twin Star เนี่ยHP ก็เยอะกว่าด้วย HP ก็เยอะกว่า damage ก็พอๆกันนะฮะ แต่ว่าเจ้า Twin Star เนี่ยตีเร็วกว่า แต่ว่าแน่นอนนะฮะ ไอ้เจ้า Twin Star นี่ตีใกล้ ก็สำหรับโดยรวมแล้วนะฮะ ก็ <laughs> เป็น Uber ที่ไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่นะสำหรับผม อันนี้ความคิดผมนะ ก็สำหรับใครที่มีความคิดเห็นต่างเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะฮะ ก็ดูดิ <laughs> ค่า stat ทุกอย่างแย่หมดเลยนะฮะ ยกเว้นไอ้เจ้า ระยะโจมตีที่ มีระยะโจมตีที่ไกลนะ เท่ากับไอ้เจ้าเนี่ยแหละ ไอ้เจ้า Dark Emperor นะฮะ 551 นะฮะ เพอๆDark Emperor ตีเบากว่าด้วย <laughs> แต่อันนี้มันมีเลือดเยอะกว่าไงDPS นะฮะ น้อยกว่า Dark Emperor แต่ว่าเจ้า Dark Emperor นี่มี skill slow ทุกธาตุ แต่อันนี้ไม่มีไง <laughs> ก็เลือกเอานะฮะ ก็สำหรับใครที่อยากเก็บไว้ดูเล่นก็สามารถสุ่มกันได้นะฮะ ก็โดยรวมแล้วสำหรับไอ้เจ้าปลาตัวนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะฮะ ก็สำหรับวันนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับผม อ๋อลืมไปมีคนคอมเมนต์มาบอกว่าช่วยแนะนำกาชาที่จะสุ่มให้หน่อยนะ ก็จากที่ผมโพสต์ไปนะฮะผมแนะนำเลย เซต Galaxy Gale นี่น่าสุ่มมากที่สุดแล้วนะฮะสำหรับผู้เล่นใหม่นะฮะเพราะว่า มันโอกาส 100% ไงในการ drop Uber มันจะมีให้เลือกระหว่างไอ้เจ้าเซต Mola กับ <laughs> เซตไอ้เนี่ยแหละ กาชาไอ้เนี่ยกาชา Galaxy Gale นั่นเอง ซึ่ง Galaxy Gale นี่มันจะมีตัวที่ไม่ดี ซึ่งแต่ละกาชานี่มันมีข้อดีกับข้อเสียแตกต่างกันนั่นเอง มันจะมีทั้งตัวที่แย่ทั้งตัวปานกลางทั้งตัวดีนะฮะ มันก็แล้วแต่คนว่าจะสุ่มได้ตัวไหน โดยรวมแล้วกาชาไอเซต Galaxy Gale ก็ไม่ได้แย่นะ ก็อย่างเช่น Twin Star เนี่ยก็ใช้ได้ดีเลยกับพวกสีดำกับเอเลี่ยนนะฮะ ก็ แนะนำเลยนะว่าควรสุ่มไอ้ 100% ดีกว่านะฮะ ก็สำหรับไอ้เจ้า Uber นี่ผมก็แนะนำก็เซตนี้แหละ Galaxy Gale ก็ขอตัวลาไปก่อนนะไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับผม